ฝนก็โปรยๆนะครับ เนี่ยจิกมีดก็ ไหลตามแล้ว ก็ แปลงนี้บ่าวโรจน์จะให้ปุ๋ย ขี้ไก่แค่ครั้งเดียวนะครับ ปีหนึ่งหลังจากนั้นก็จะเป็นน้ำหมักบ้าง แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ตาม ที่บ่าวโรจน์ทำคลิปไปหลายๆครั้งนะครับ ก็จะให้ปริมาณอันนี้ต้นถือว่าต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กก็จะให้ปริมาณน้ำยางประมาณนี้นะครับ ตอนกลางคืนกรีดนี้จะไหลตามมีดอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็ ยังไม่หยอดกรดนะครับ ก็ได้ประมาณ คือปกติต้นนี้เนี่ยจะออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ก็พอเข้าฤดู พฤษภามาก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ ก็ บำรุงใส่ปุ๋ย มีอาหารเสริมเข้าไปบ้างนะครับ ก็จะทำให้ ต้นยางของเราเนี่ยมีอายุ ยืนยาวแล้วก็สามารถกรีดได้น้ำ โดยที่จะไม่มีอุปสรรคเรื่อง ตายนึ่ง เกิดโรคอะไรต่างๆนะครับ ขออย่างเดียวให้บำรุงให้เขาได้แข็งแรงนะครับ ต้านทาน โรคได้แน่นอนนะอย่างของบ่าวโรจน์เนี่ย มีแค่ไม่กี่ต้นนะครับ ติดเชื้อไม่ใช่พูดผิดติดไม่ใช่ติดเชื้อ หมายถึงเป็นยางตายนึ่งเนี่ย ตั้งแต่ปีแรกๆที่บ่าวโรจน์ฝึกกรีดนะครับ ตั้งแต่เปิดหน้ามาปีแรกๆปี51 52นั่นแหละฮะหลังจากนั้นมาหลังจาก บ่าวโรจน์มารู้จักกับ เพื่อนๆในกลุ่ม แล้วก็มีคนแนะนำโน่นนี่นั่นมา แล้วก็หันมาใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็ ไม่มียางตายนึ่งเพิ่มเข้ามาอีกเลยนะครับ อันนี้สาเหตุ ที่เพื่อนๆหลายท่านบางท่านบอกว่า ถ้ามันติดแล้วมันก็จะติดไปเรื่อยๆ บ่าวโรจน์ก็ป้องกันโดยวิธีการอย่างที่เคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่า เวลากรีดก็จะเช็ดมีดไปด้วย แล้วก็ จะใช้ไอตัวไตรโคโดมานะฮะที่กำจัดเชื้อรา ฉีดพ่นบริเวณต้นที่เป็น ยางตายนึ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้มันลามไปต้นอื่นอันนั้นวิธีการหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญคือหยุดกรีดแล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่พ่นปุ๋ยหมักปุ๋ยจุลินทรีย์อะไรต่อไม่อะไรเนี่ยไปเรื่อยๆที่บ่าวโรจน์ ทำขึ้นเองนะครับ ก็ อย่างที่บ่าวโรจน์ ให้เห็นนะครับว่าบางต้นก็เปิดกรีดได้แล้วนะครับ แต่ต้นบางต้นก็ยัง ต้องดูแลต่อไปนะครับ อย่างต้นนี้นะฮะบ่าวโรจน์หามาตั้งแต่ข้างล่าง ยันข้างบน เละไปหมดแล้ว ปรากฏว่า สาเหตุที่บ่าวโรจน์พอจะเดาได้นะฮะว่า เกิดจาก ท่อน้ำยางมันแห้งนะครับ แล้วก็ การลำเลียงอาหารการลำเลียงอะไรขึ้นไปเนี่ยมันไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรบ่าวโรจน์ก็เลยหยุดกรีดมาต้นนี้2 ปีนะฮะต้นใหญ่ด้วย2 ปีแล้วก็บำรุง นะครับให้ปุ๋ย ให้ อาหารเสริมให้ จุลินทรีย์ให้น้ำหมักนะครับ มาปีนี้ลองแตะดูนะครับ แต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้นะครับฝั่งนี้ลองแล้วมีน้ำยางซึมๆเฉยๆแต่ยังไม่เต็มที่ แต่ฝั่งนี้ไหลเลยนะฮะไหลตามมีดเลยเมื่อคืนนี้ ลองเปิดดูแล้วก็เมื่อคืนนี้ลองกรีดก็โอเคครับเริ่มมีน้ำยางไหลตามมีดมา แต่ว่าก็ ยังไม่มั่นใจว่าจะอีกนานไหม แต่ว่า2 ปี ก่อนหน้าที่นี้เนี่ยไม่ออกเลยนะไม่มีน้ำยางเลยนะครับ ไม่มีน้ำยางมาเลยบ่าวโรจน์เลยหยุดนะครับหยุดแล้วก็บำรุงเอา เคยลองใช้ยาที่เขาโฆษณาเพื่อนๆบางท่านโฆษณาเนี่ย มาฉีดมาพ่นมาทาก็ไม่ได้ผลนะครับ ต้นนี้อาจจะนานหน่อยเพราะว่าก่อนที่บ่าวโรจน์จะหยุดกรีดเนี่ย4 ปีนะครับที่ไม่มีน้ำยางเลยต้นนี้นะครับ แล้วก็หยุดมานี่เข้าปีที่2มาดูแล้ว เริ่มมีน้ำยางมาข้างบนนะครับจากข้างบนลงมาก่อน ฝั่งนี้ก็เริ่มซึมๆนะครับเนี่ยฝั่งนี้แตะดูแล้วมีเริ่มซึมๆนะครับ แถวนี้ มีอยู่1 2 3ต้นนะครับที่มีปัญหายางตายนึ่ง นะครับแล้วก็บ่าวโรจน์ก็ลองแตะดู ต้นนี้ ก็เริ่มมีน้ำยางตามมาแล้วนะ ต้นนี้นะครับก็ใช้สูตรเดียวกันก็คือหยุดกรีด แล้วก็ใช้วิธีการบำรุงรักษา บำรุงนะครับคือใส่ปุ๋ยใส่ธาตุอาหารที่ต้องการนะครับ น้ำหมัก นะครับน้ำหมัก แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็มีพ่นฮอร์โมนด้วย นะครับก็เริ่มเห็นน้ำยางจากที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะฮะน้ำยางไม่มีสักหยดเลยนะครับแต่ดูทุกที่ไม่ว่าจะบนหรือ ล่างไม่มีเลยนะครับอันนี้เริ่มมีแล้วนะ2ต้นนี้ ในสวนของบ่าวโรจน์นะครับแต่ต้นนี้ก็เริ่มมีนะแต่ว่า บ่าวโรจน์ยังไม่ได้แตะยังไม่ได้ เอาน้ำนะครับ ในสวนของบ่าวโรจน์นี้นะครับมีต้นยางอยู่600กว่าต้น แล้วก็ที่กรีดจริงๆก็ประมาณ500นะครับ มีตายนึ่ง ที่นับได้จริงๆนะครับ อยู่3ต้นนะครับ1แล้วก็2 3แถวนี้นะมีอยู่3ต้น นอกจากนั้นยัง ไม่ประสบปัญหาเรื่องยางตายนึ่งนะครับแล้วก็มีอีก2ต้นอยู่ท้ายสวน แล้วก็ตรง ข้างล็อกที่7นะครับ ปัญหา เปลือกแข็งเปลือกแตกนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย บ่าวโรจน์ พ่นน้ำหมักขูดสูตรคูชาเอ็มเนี่ยนะฮะ ก็คือลองพ่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ให้จุลินทรีย์คือพักกรีดเลยนะฮะปัญหาพวก เปลือกแข็งเปลือกแตกพวกเนี้ยแล้วก็ยางตายนึ่งบ่าวโรจน์จะหยุดกรีดไปเลยนะครับปี2ปีก็ไม่ว่ากัน แล้วก็มาลองแตะดูปีนี้2ต้นนี้ได้น้ำได้2ถ้วยแล้วตอนนี้6มีดนะครับ ก็ถือว่า ประเภท บ่าวโรจน์นะครับไม่ใช่พ่อค้า ไม่มีสปอนเซอร์จากพ่อค้านักธุรกิจ บ่าวโรจน์นำสิ่งที่ทำขึ้น จากการแนะนำของเพื่อนๆแล้วมาลองใช้ดูในสวนของตัวเองนะครับตอนนี้ปัญหา บางท่านนะฮะเคยเล่าให้บ่าวโรจน์ฟังว่าต้นยางที่ปลูกเนี่ยในสวน1,000 กว่าต้น เกิดปัญหายางตายนึ่งเกิดปัญหาเปลือกแข็งเปลือกแตกเนี่ย เหลือยางอยู่ตอนนี้600 700เอง แสดงว่าปัญหาเนี่ยเยอะมากก็คือ 300-400 ต้นที่สูญเสียไปนะครับฉะนั้นบ่าวโรจน์ถึงบอกว่า อย่า พึ่งท้อนะครับแล้วก็ให้ลองนะครับให้ลองหยุดกรีดก่อนแล้วก็บำรุง ให้อาหารทางดิน แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อยาอะไรที่บำรุงมันแพงมากนะครับบางท่านบางครั้งเพื่อนๆที่เป็นเกษตรกรด้วยกันนี่แหละฮะอาจจะหวังดีแต่ว่า ผลิตภัณฑ์ที่ท่านขายน่ะมันแพงมากนะครับบ่าวโรจน์เคยเข้าไปชมหลายช่องที่เพื่อนๆขายนะครับ ผลิตภัณฑ์บางตัว ที่บอกว่าแก้ปัญหายางตายนึ่งเนี่ย ถุงหนึ่งนะครับฉีดได้พ่นได้ครั้งเดียวเนี่ย ราคาเกือบ 2-3 พัน นะครับ เนี่ยบ่าวโรจน์ก็เลยว่าโอ้โหถ้าต้นทุนสูงขนาดนั้น ไม่รู้จะหายหรือเปล่าก็ไม่รู้ทีนี้บ่าวโรจน์ก็เลยต้องมาลองใช้วิธีนี้นะครับน้ำหมักสูตรที่ครูชะเอมใช้อยู่เนี่ย แก้ปัญหาพวก ยางตายนึ่งอะไรพวกนี้ อาจจะได้ผลโดยตรงหรือไม่ได้ผลโดยตรงก็ลองดูเพราะว่ามันไม่ได้ แพงมากนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับแล้วก็ อีกประกอบกับบาวโรจน์ใช้น้ำหมักแล้วก็จุลินทรีย์เนี่ยลงในสวนยางมันก็ ต้นทุน การซื้อการลงทุนมันก็ไม่ได้สูงมาก ทีนี้ ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งปรากฏว่าต้นยางที่เกิดปัญหาตายนึ่ง แล้วก็เปลือกแห้งเปลือกแตกกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม นะครับหญ้าเนี่ยจะตัดเอาแล้วก็จะให้เป็นปุ๋ยโดยการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักพวกนี้ ย่อยสลายเข้าไปอีกเพื่อให้เป็น ธาตุรองธาตุอาหารที่ พืชต้องการอยู่นะครับก็ช่วยได้นะครับพอเขาเจริญเติบพอเขาแข็งแรง รากได้อาหาร ท่อระบบต่างๆแข็งแรงเนี่ยบาวโรจน์เห็นทันทีว่ามีน้ำยางเข้ามาแล้วนะครับบาวโรจน์เคยลอง ซื้อพวกผลิตภัณฑ์ที่เขาโฆษณานะครับว่าแก้ไขปัญหาได้ 100% อะไรเงี้ยนะเคยลองมาแล้วหลายครั้งนะครับแต่ว่าของสวนบาวโรจน์มันไม่มีหลายต้นมันมีแค่ 3-4 ต้นในสวน ก็เคยซื้อมาลองแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เลยเลิกใช้ไปเลยนะครับ ก็ใช้วิธีการนี้ก็คือ หยุดกรีดแล้วก็ ฉีดพ่นไตรโคโรมาเพื่อป้องกันไม่ให้มันลามนะครับถ้ามันเป็นเชื้อโรคเชื้อรานะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยดูแลอย่างดีเลยแหละฮะแล้วก็แตะดูก็มีน้ำยางขึ้นมา แต่ยังไม่ได้เอาน้ำนะฮะตอนนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งคือสามารถจากที่ไม่เคยเห็นอะไรเลยคือกรีดตรงไหนแตะตรงไหนก็ไม่มีอะไรไม่มีน้ำยางโผล่ขึ้นมาเลยเดี๋ยวนี้เมื่อคืนนี้ลองแตะดูก็มีน้ำยางแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะตอนนี้ อ่ะยังไงก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ กำลังชมอยู่ก็ ฝากนะครับเรื่องราวของการใช้ สิ่งที่มีอยู่ใกล้ตัวนะครับอาจจะเห็นผลช้านิดนึงแต่ในระยะยาวแล้ว ไม่เกิดโทษไม่มีปัญหากับ พืชกับต้นยางเราแน่นอนนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ฝากความห่วงใยแล้วก็ บ่าวโรจน์ไม่ได้ มีสปอนเซอร์บ่าวโรจน์ไม่ได้โฆษณาขายสินค้าให้ใครนะครับบ่าวโรจน์ ต้องการที่จะแชร์สิ่งดีๆที่บ่าวโรจน์ทำได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆ หรือ คนที่มีความรู้คนที่มีประสบการณ์แนะนำบ่าวโรจน์มาบ่าวโรจน์ก็เอามาใช้ในสวนยาง แล้วถ้ามันดีบ่าวโรจน์ก็แชร์ต่ออย่างนี้แหละครับก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับบ่าวโรจน์ก็ มีความหวังดีกับเพื่อนๆเกษตรกรนะครับ โดยเฉพาะเกษตรกรที่เป็นเจ้าของสวนเองนะครับ แล้วก็ดูแลต้นยางที่ไม่ใช่จำนวนมากนะครับ ก็อยากจะให้ ดูแล ด้วย ความรักจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของ การลงทุนต้นทุนการผลิต โดยเฉพาะปีนี้ราคาปุ๋ยเนี่ยมหาโหดมากนะครับ ฉะนั้นสิ่งไหนที่จะพอเซฟ สิ่งไหนที่จะพอประคองเราไปได้ เราก็ต้องหาวิธีการเอานะครับ บ่าวโรจน์ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสวนยางพาราทุกๆท่านนะครับผม ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ฝากคลิปนี้นะครับ เรื่องของการแก้ไขปัญหายางตายนึ่งเนี่ย ปัญหาหลัก ก็มันมีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นติดเชื้อ นะครับ ติดเชื้อรานะครับ หรือแม้กระทั่งการขาดการบำรุงรักษาที่ถูกต้องนะครับ ไม่ดูแลไม่ใส่ปุ๋ยไม่อะไรต่างๆ หรือใส่ปุ๋ยแต่เฉพาะปุ๋ยหลักนะครับ แล้วก็ อาหารเสริมธาตุอาหารรองอะไรต่างๆ ไม่ได้ใส่ไม่ได้สนใจ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูแล้วก็เอามาปรับใช้นะครับ ก็ไม่เสียหายนะครับ อันไหนที่ ลองแล้วมันไม่ได้ผลก็ ไม่เป็นไรก็ไม่ทำนะครับ แต่อันไหนที่ทดลองแล้วมันเกิดผลประโยชน์อย่างบ่าวโรจน์เนี่ย ฟังจากหลายๆท่านแนะนำมา ก็ลองลองมาหมด อันไหนที่มันเข้ากับสวนตัวเองก็ทำอันนั้นต่อไปนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก คลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม ขอบคุณมากมายครับ สวัสดีครับ